สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโชค รถแห่โพสต์เล่าความจริงอีกด้านหลังเบิ้ล ปทุมราชโพสต์เดือดเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นไม่ต้องเดาก็รู้ว่าใครซึ่งทำเอาชาวโซเชียลแตกตื่นหลังจากที่นักร้องหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชออกมาโพสต์ข้อความเดือดถึงนักร้องชอช้างนามสกุลรถแห่หลังทำกับจิตใจน้องคนสนิทโดยซัดแรงว่ายิ่งใหญ่มาจากไหนทำไมทำกับจิตใจน้องผมแบบนี้ใบ้ชัดจนหลายคนรู้เลยว่าใครล่าสุด 21 ตุลาคม 2565 โชค รถแห่หรือโชค โชคมงคลสินชื่นก็ได้ออกมาชี้แจงความจริงอีกด้านผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าผมขอใช้พื้นที่ชี้แจงหน่อยนะครับเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยคือผมเห็นน้องคนหนึ่งในโซเชียลซึ่งก็ดูมีแววผมสนใจก็เลยติดต่อไปมาออดิชั่นกับผมไหมน้องก็ตอบตกลงมาแต่พอถึงเวทีจริงมันเล่นไม่เข้าขากันมันไม่เหมือนกับในคลิปที่ผมเห็นทางวงก็อธิบายกันดีๆว่าต้องขอโทษที่ทำเสียเวลาระหว่างนี้ไปเที่ยวไปกินกับพี่ได้จนจบทัวร์รอบนี้จะให้ค่าเสียเวลาก็ดูไม่มีอะไรนะครับอยู่ๆนักร้องดังก็โพสต์ด่าผมเฉยเลยทั้งที่ไม่รู้จักกันทำผมเสียหายไม่ถามทางผมเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ผมก็นักร้องบ้านๆที่พยายามจะทำให้วงมันดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยไม่เข้าใจว่าการไม่ผ่านงานทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่โตและการคัดคนเข้าวงของพวกเรามันไปเกี่ยวกับคนนอกได้ยังไงใส่ชื่อผมมาขนาดนั้นไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยเสียความรู้สึกและเสียใจมากครับตัวผมเองพอเห็นข่าวก็รีบประสานคนกลางติดต่อคุณไปเพื่ออธิบายคุณก็บอกไม่สะดวกคุยคุณเป็นนักร้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นมารังแกนักร้องตัวเล็กๆแบบผมทำไมไม่เข้าใจจริงๆครับอีกทั้งยังเขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้วยว่าแล้วคุณนักร้องคุณมาขอโทษผมตอนไหนครับผมจำไม่ได้เลยนี่มันโลกแห่งความเป็นจริงการไม่ผ่านงานมันทำให้คุณโกรธอะไรขนาดนั้นต้องถึงขั้นประจานกะเอากันให้ไม่รอดไปข้างเลยเหรอจากนั้นโชค รถแห่ก็เขียนโพสต์ใหม่ตัดพ้อว่าลำพังดราม่ารอบที่แล้วคนก็ว่าพวกเราทั้งประเทศมากพออยู่แล้วกว่าจะผ่านมาได้และกว่าคนจะเข้าใจมันไม่ง่ายเลยวันนี้ผมโดนอีกรอบทั้งที่ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครอยู่เงียบๆมาตลอดทำไมคนดังๆใจร้ายกับผมจังครับปล่อยผมร้องเพลงมีความสุขกับแฟนเพลงกลุ่มเล็กๆของผมไม่ได้เหรอด้านแฟนคลับของโชคก็แห่ให้กำลังใจกันอย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ